สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ซูเปอร์ไอดอลมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คุณนะคะ
ในคลิปนี้เป็นการขอบคุณ Special Thanks สำหรับทุกท่านที่ donate อีกครั้ง เพราะในไลฟ์อาจจะมีตกหล่นไป และทุกคนสามารถเช็คช่วงเวลาอ่านชื่อของตัวเองได้ในคำบรรยายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวทางเราจะปักหมุดเวลาให้นะ
ขอบคุณ donate จากคุณ BlueNotAgirl ยินดีด้วยกับ SSR นะคะ คุณ 09 Yoshino ขอบคุณสำหรับ donate มาก ๆ เลยนะคะ คุณนีน่าได้ SSR แล้วดีใจด้วยนะคะ คุณ ReikaSempai หลังจากนี้ก็ขอฝากบ้าน Maji Garden ไว้ในใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะคะ คุณ Seungwannie โอโอนะคะ ขอบคุณที่แวะมา donate กันด้วยนะ
คุณ YuminaK ดีใจที่มาร่วมสนุกในไลฟ์ด้วยกันนะคะ คุณมิคุรุเทพซ่า ดีใจที่ได้ SSR นะคะ สมแล้วที่เป็นเทพซ่า คุณ Lamii ขอบคุณที่แวะมา meeting ครั้งแรกของพวกเราด้วยนะคะ คุณมา ไว้มาเล่นที่บ้านมาจิบ่อยๆนะ คุณ 9pointeight ขอบคุณที่มา meeting ดันมากๆเลยนะคะ
คุณ Pamo ขอบคุณที่แวะมานะคะ ดีใจมากๆเลย คุณ Katna ขอบคุณสำหรับการ support นะคะ คุณ Miuchi ดีใจมากเลยที่แวะมางาน meeting ของดันนะ คุณ miki ขอบคุณสำหรับ donate มากๆเลยนะคะ ขอโทษที่อ่านตกหล่นนะ รอบหน้าจะไม่พลาดแล้ว คุณ superwha ขอบคุณสำหรับ donate มากๆเลยนะคะ
เป็นอีเวนต์แรกของพวกเรามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ หลังจากนี้พวกเราจะพยายามและพัฒนาให้ดีขึ้น ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ
อยากให้ดูดูดันกลับมา ช่วยโฆษณาแนะนำพวกเราเยอะๆนะ
จริงๆแล้วพวกเราไม่ใช่ดูดูดัน แต่เป็นดูดูดันต่างหากละค่ะ ล้อเล่นนะ
<laughs> เราเล่นนะคะทุกคนเอาล่ะมาขอบคุณทุกคนอีกครั้งกัน 1 2 3 ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากๆเลยนะค
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ะ
ะ